ผมไม่ร่วงแล้วทานตัวนี้ดีมากขอบคุณมากนะคะ อันนี้จะเป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะ ก็คือจะเป็นวิตามินของไบโอตินกับ zinc จากคณะเภสัชจุฬานะคะ ใครที่มีปัญหาผมบาง ผมร่วง อยากกระตุ้นให้ลูกผมเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากพันธุกรรมนะคะ หรือว่าจากคนที่แบบว่ามีการใช้ความร้อนใช้สารเคมีทำสีผมเยอะนะคะ หรือบางคนเนี่ยเกิดจากภาวะลองโควิดเนาะ หรือบางคนเนี่ยเกิดจากที่เด่นมากๆก็คือคุณแม่หลังคลอดนะคะ คุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของผมบาง ผมร่วงหลังคลอดเยอะมากๆ เนื่องจากว่าในขณะที่เราตั้งครรภ์นะคะ ลูกของเราในท้องเนี่ยจะดึงสารอาหารจากคุณแม่ไปนะคะ ซึ่งพอเราขาดสารอาหารเนี่ยค่ะ มันจะคือสารอาหารบางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะไบโอตินกับ zinc เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแร่ธาตุแล้วก็วิตามินตัวหลักนะคะ ที่ร่างกายเนี่ยจะดึงเอาไปสังเคราะห์เป็นเคอราติน สังเคราะห์เป็นเซลล์รากผม เซลล์เล็บต่างๆนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาผมบางผมร่วง อยากที่จะหาวิตามินในการบำรุงผม กระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ๆ กระตุ้นให้วงจรการสร้างเส้นผมเนี่ยมันเป็นไปอย่างปกตินะคะ ให้ลองเสริมอาหารอาหารเสริมวิตามินพวกกลุ่มไบโอตินกับ zinc ดูนะคะ ซึ่งมันจะมีในท้องตลาดเนี่ยมันมีหลายหลายยี่ห้อนะคะ แต่ตัวที่อิวแนะนำเนี่ยคือจะเป็นของคณะเภสัชจุฬา เนื่องจากว่าข้อแรกเลยวิตามินแร่ธาตุถูกต้องในความแรงที่ถูกต้องเห็นผลได้ตรงกับงานวิจัย สอง ผู้ผลิตน่าเชื่อถือนะคะ จะเป็นคณะเภสัชจุฬาซึ่งเป็นองค์กรที่มีการทำการศึกษางานวิจัยทำ paper อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้อ สาม คือราคาที่ย่อมเยา อันนี้ค่ะทุกคน หนึ่ง กระปุกมีถึง เก้าสิบ เม็ด เก้าสิบ เม็ดเนี่ยคือกินได้ เก้าสิบ วันคือ สาม เดือนนะคะ แต่ถ้าใครอยากเห็นผลเร็วนะคะ อยากแบบบำรุงเยอะๆเนี่ยกินสามารถกินได้วันละ สอง เม็ดก็ได้ ส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกเลย บางคนเนี่ยถามว่าอยากขอดูเม็ดยาเนาะว่าเม็ดยาเป็นแบบไหน เม็ดยาเนี่ยจะค่อนข้างบางมากๆนะคะ เม็ดจะเป็นเม็ดแป้งบางมากๆ ดังนั้นใครที่กินยากินวิตามินยากเนี่ยค่ะ อันนี้ถือว่ากินง่ายนะคะ กินง่าย ที่สำคัญไบโอตินกับ zinc เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่ในเรื่องของการกระตุ้นเซลล์รากผมนะคะ ใครที่แบบว่าทำเล็บเจลบ่อยๆนะ เล็บไม่แข็งแรง เล็บเปราะ เล็บบางนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงเล็บได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนื่องจากมันมี zinc ใครที่มีปัญหาเป็นสิว ผิวมัน zinc เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดสิวได้ดีนะคะ ช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิว ควบคุมความมันส่วนเกินบนใบหน้า ก็จะช่วยในการลดสาเหตุของการเกิดสิวได้แทบทุกประเภทเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินที่ทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้ แต่ถ้าคนตั้งครรภ์ยังไม่ให้ทานนะคะ คุณแม่ที่มีปัญหาผมร่วงหลังคลอดเนี่ยแนะนำว่ารอให้คลอดน้องก่อน แต่ถ้ากำลังให้นมลูกอยู่เนี่ยสามารถทานได้นะคะ อันนี้จะเป็นของคณะเภสัชจุฬาเลยค่ะ ของแท้นะคะ ส่งฟรีตรงจากร้านขายยานะคะ กดที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยค่ะ